ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะอ่ะวันนี้นะครับพี่ก็จะพามารับของฟรีเลยนะครับมารับของฟรีที่ จี เอ็ม แจกฟรีๆนะครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับผม booyah day นั่นเองนะครับผมสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนพี่จะพามาดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้รับของฟรีนะครับมันเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับเป็นซีรีส์ที่มาใหม่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะ ครับพี่ขอคนละ
Chegou a hora,
หนึ่ง คนติดตามนะครับหนึ่งผู้ติดตามหนึ่งกระดิ่งหนึ่ง
solta o som.
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์อยู่ดีไม่ชื่อเฟซนะครับถ้าคลิปนี้นะครับครบ หนึ่งพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันนะพี่แจกทันทีเลยเป็นเพชรแบบพิเศษเลยนะครับแจกเพชรเข้ารหัสเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปแจกบัตร Garena ฟรีๆเลยนะครับผมบัตร Garena ฟรีๆคลิปนี้พี่ไม่สุ่มนะครับผมใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยนะพี่อ่า พี่ซื้อไว้แล้วนะครับผมอ่ะใครไวใครได้นะครับผมสำหรับใครที่ได้นะครับอย่าลืมคอม เมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผม
Chegou a hora,
อ่ะ
solta o som.
นี่เลยนะครับนี่นะนะครับก็เป็นอ่าบัตร Garena ยี่สิบบาทนะครับผมเอาไปเติมกันฟรีๆเลยนะครับพี่ก็แจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ เคใครไวใครได้นั่นเอง
Chegou a hora, solta o som.
นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มแจกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมก็จะตามรูปนี้เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ booyah Day นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะครับผมเป็นซีรีส์ใหม่ของการแข่งขัน Free Fire เลยนะครับผมอ่านะครับก็จะเริ่มในเร็วๆนี้นะครับผมอ่านะครับก็คือนะครับผู้เล่นนะครับต้องเก็บ Booyah ให้ได้มากที่สุดนะครับในโหมดเกมนี้นะครับที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็จะมีผู้เล่นนะครับผมอ่า มีผู้เล่นที่ได้รับ Booyah สูงสุดนะครับผมและนะครับผมผู้ที่ติด top หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับก็คือคนที่ได้เยอะสูงสุดเนี่ยก็ได้รางวัล แบบพิเศษแน่นอนนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็คนที่ติด top ร้อยนะครับก็จะได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับในกิจกรรมนี้นะครับผมนะอ่านะครับผมแล้วก็นะครับผมจะได้รับรางวัลพิเศษนะครับจากกัปตัน Booyah เลยนะครับจากกัปตัน Booyah เลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับและของรางวัลพิเศษอีกมากมายเลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม login ในวันที่กิจกรรม booyah Day มาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งอีกทีนะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับผมนะพี่ก็อัดคลิปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้านะครับผมก็ไม่รู้เข้าวันไหนนะครับสมมุติเข้าตอนนี้ก็ อย่าลืมนะครับกดเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ Booyah Day นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเนาะก็สำหรับกิจกรรมนี้ ก็เป็นกิจกรรมสายฟรี
Chegou a hora,
เลยนะครับกิจกรรมสายฟรีที่
solta o som.
จี เอ็ม มาบอกกล่าวนะครับผมเนาะพี่ก็นำมาบอกต่อนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่มีแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเอ้ย กิจกรรมนี้เลยวะ แล้วก็นะครับคลิปนี้นะครับพี่แจกเหมือนเดิมแจกเพชรเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าพี่มีข่าวสารอัปเดตตลอดนะครับสายฟรีสายเติมสายอะไรได้หมดนะครับผมช่องพี่เนี่ยมีแต่แจกกับแจกเลยนะครับโอเคนะครับเราไปดู กิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันดีกว่านะครับผมกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรม ไต่แรงโกสามนะครับในหมวดสี่สี่เพื่อรับของรางวัลก็จะเป็นปืนฟาร์มัดนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวโกลเด้นฟาร์มัดนั่นเองนะครับผมฟรีๆถาวรเลยนะครับ จี เอ็ม ก็แจกนะครับผมแจกยกเซิร์ฟเลยนะครับแต่ว่าต้องไปเล่นให้ถึงโกสามในหมวดสี่สี่ก่อนนะครับโอเคนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเนาะอ่ะแล้วก็นะครับในส่วน Lucky Royale นะครับ Lucky ก็ Lucky Royale ก็จะมีเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่พามาดูเลยเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมอ่านี่เลยที่เข้ามาใหม่นะครับพี่มีอยู่สามสิบเก้าใบนะพี่จะพามาสุ่มนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าน้องคนไหนทายถูกว่าพี่ได้นะครับภายในสามเอ่ย ทายถูกว่าพี่ใช้คูปองนะครับผมคูปองตัวนี้นะครับไปกี่ใบนะครับผมแล้วพี่ได้ตัวละครตัวนี้นะครับใครทายถูกเอาเพชรกับพี่ไปเลยนะครับผมอ่ะคอมเมนต์ทายกันได้เลยนะครับว่าพี่ต้องใช้กี่อันนะครับหนึ่งถึงสามสิบเก้านะครับ อ่ะทายมานะครับโอเคถ้าทายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าปึ๊บ อันแรกมาแล้วครับผมเอาไป โอ้โหโคตรเกลือนะครับผมอ่ะต่อนะครับผม ต่อครับผมปึ๊บเฮ้ยกล่องม่วงมาว่ะกล่องม่วงมาว่ะ เฮ้ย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  โอ้โหโคตรเกลือนะครับผมอ่ะลุ้นต่อครับผม เฮ้ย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 มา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  มา มา โอ้โห โคตรเกลือ โหพี่หมดเลยนะครับน้องๆโอ้โหเกลี้ยงเลยว่ะ เหลือเก้าอันน่ะไม่ได้สักอันเลยอ่ะเฮ้ย มันเกินไปแล้ว เฮ้ยเหลือสิบสามอันเว้ยไปต่อครับผม ไปต่อยังไงครับกล่องม่วงมาครับผมมามามา มาดิ มาดิ มาดิโอ้โห โอ้พี่ว่าต้อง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 ใช้นี้แล้วครับผมมา ต่อครับผมฮึบ โอ้โหต่ออีกเจ้าจนได้วันเนี้ย เจ้าจนได้ครับน้องๆพี่เจ้าจนได้นะครับผมวันนี้ พี่เจ้าจนได้โอ้โหโคตรเกลือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกลือ โคตรเกลือ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จะเกลือไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยต้องมาแล้วว่ะพี่ว่าต้องมาแล้วว่ะเฮ้ย ต้องมาแล้ว อืม เฮ้ย อืมไปแบบเร็วๆครับผมเดี๋ยวคลิปยาวนะครับผมเฮ้ย พี่เหลือสองหมื่นเว้ยไปลุย โอ้โหเฮ้ยออกยากว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกยากว่ะ โอ้ยออกยากว่ะน้องๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เหลือเจ็ดพันเหลือเจ็ดพันเหลือเจ็ดพันได้อยู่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  โอ้โห เหลือสามใบปึ๊บ อือหือ ฮึบ อือหือใบสุดท้าย ปึ๊บ โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โหดูลัคกี้เจ็ดสิบสี่อือหือ เกลือจัดจัดนะครับผมเกลือจัดจัดนะครับแล้วก็จะมีนะครับกิจกรรมนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นดาบคาตานะนะครับพี่ก็ส่งไปโหสามอันน่ะนะครับผมก็ <laughs> เกลือเกลือทั้งนั้นเลยนะครับโอเคนะครับเราก็จะมีในส่วน กิจกรรมอะไรเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับนี่เซตตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับผมนะของรางวัลก็จะ มีตามนี้เลยนะครับพี่ก็มีที่เรียบร้อยนะครับทุกอย่างเหลือแต่อันเหลือแต่ เหลือแต่ที่มาใหม่นะครับก็จะมีในส่วนนี้ด้วยนะครับอ่ะพี่มีหนึ่งใบเดี๋ยวพี่ลองสุ่มกันดีกว่านะครับผมปึ๊บ ว่าไงจะเกลือหรือเปล่านะ อ๋อ โคตรเกลือสุ่มอะไรก็เกลือหมดโอ้โห
Chegou a hora,
วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้
solta o som.
โคตรเกลือนะครับผมอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็สุ่มเล่นๆขำๆไปนะครับผมไม่ เฮ้ย ทำไมได้วะ เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ยทำไมได้สองกล่องอ่ะได้แล้วเหรอ อ้าว ได้ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้สุ่มเพลินเฮ้ย โอ้ได้สองกล่องเย็ดเค โอ้โห เฮ้ยดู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  ดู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  ไอ้ยา โคตรแก้ม
Chegou a hora,
โคตรแก้ม
solta o som.
สวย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 โอ้โหสุ่มจนเพลินนะครับจากเงินสองแสนแสนเท่าไหร่วะเหลือพันเดียวนะครับผม สุ่มจนเพลินก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็
Chegou a hora,
เท่เลยทีเดียวนะครับนี่นะครับผมก็
solta o som. Chegou a hora,
ประมาณ นี้เลยนะครับสุ่มจนเพลินน้องๆอย่าสุ่มไวนะเหมือนพี่นะครับผมสุ่มแบบใจร้อนก็ได้
solta o som.
แบบไม่รู้ตัวนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่พาไปแกะโค้ดกันดีกว่านะครับผมแล้วก็จะเป็นโค้ดที่อ่า Free Fire นะครับแชร์เตอร์นะครับการบล็อกนั่นเองนะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมก็ใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับมันเพราะว่ามันใส่ได้ครั้งเดียวนะครับผมเนาะก็ใส่ได้ครั้งเดียวเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับ โค้ดนะครับผม Theater Gun Box นั่นเองนะครับก็เป็นกล่องนะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับสามวันแล้วก็หนึ่งวันนั่นเองนะครับผมเนาะเข้าใจตรงกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเน็ตพี่ค่อนข้างช้านะครับผมก็ อ่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่โชว์โค้ดให้เลยนี่นะครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ อี เอฟ สาม บี นะครับ C C W C T นะครับผม Y C Y D นะครับ ชิว เจ็ด พี เก้า นั่นเองนะครับก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับใส่ได้อ่ายกเซิร์ฟ นะครับใส่ได้ครั้งเดียว
Chegou a hora,
เท่านั้นนะครับอ่าโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็กติกาการรับเพชรช่องพี่นะครับอ่านะครับก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งนะคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ที่เฟซกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนั่นเองนะครับและที่สำคัญสำคัญที่สุดก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่า
solta o som.
อี พี หน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกบัตรกาลิน่าเหมือนเดิมนะครับแต่คลิปนี้นะครับพี่แจกแบบใครไวใครได้นั่นเองนะครับใครดูจบก็คือได้นั่นเองเดี๋ยวพี่จะมีแจกเรื่อยๆนะครับแจกทุกคลิปนั่นแหละนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้เลยนะครับช่องพี่สายแจกอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ